ตอนนี้อยู่ที่ห้าง Living Mall มาจับจ่ายซื้อของเป็นห้าง เดียวในพม่า อาหารที่ซื้อก็คล้ายๆของเมืองไทยบางอย่างก็ไม่มี แต่ว่าสิ่งที่เป็นทีเด็ดก็คือซื้อส้มที่เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นส้มจี๊ดของที่นี่เอ้ยเหมือนเป็นส้มจี๊ดของบ้านเราแต่ว่าลูกจะเล็กกว่าแล้วก็กินทั้งเปลือกด้วยตอนนี้กำลังจ่ายเงินก็คือจ่ายเงินเป็นจาร์ดประมาณนี้นะคะแล้วก็ถุงก็จะเป็นประมาณตามนี้
มา 800 จ๊าด
เดี๋ยวจะให้ดูที่เป็น ส้ม ส้มอยู่ไหน
ก็ไม่ออกจานหรอกก็นะนี่
อ๋อ อ่ะ
อร่อยมาก
ส้ มอยู่ในถุงนี้
ไม่น่าเชื่อว่านี่คือส้ม ก็เดินเข้าไปขายสิลูก
ซึ่งเดี๋ยวจะกินให้ดู ซึ่งมันกินทั้งเปลือกประมาณนี้
จะเปรี้ยวนะนี่มันหวาน
อันนี้ก็เดี๋ยวเดินตามมาคนจะค่อนข้างจอแจมาก
ไปยัง
อ่ะ ก็เดี๋ยวต้องรีบกลับไปที่รถก่อน เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องไปกินอาหารบุฟเฟ่ต์ตอนช่วงเย็นแล้วก็ ไปดูการแสดงพื้นเมืองที่นี่งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ไหนอ่ะเอไปทางไหนลูก